ดวงชะตาวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้คือวันของท่านอย่างแท้จริง ท่านผู้เกิดวันอังคารจะรู้สึกราวกับว่าได้อยู่ในองค์ประกอบของตนเอง พลังงาน ความมุ่งมั่น และความกล้าหาญ ซึ่งเป็นคุณสมบัติโดยธรรมชาติที่ได้รับจากดาวอังคาร จะพุ่งสูงถึงขีดสุด ท่านจะรู้สึกกระฉับกระเฉง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย แต่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับท่านในวันนี้ กลับไม่ใช่ปัจจัยภายนอก แต่คือการควบคุมตนเอง สมดุลระหว่างพลังของดาวอังคารและปัญญาของดาวพฤหัสบดี คือบทเรียนชีวิตที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านในวันนี้ ท่านมีพลังมหาศาล ดาวอังคาร แต่ท่านมีปัญญา ดาวพฤหัสบดี ที่จะใช้พลังนั้นอย่างชาญฉลาดหรือไม่ ทีมของวันก่อนลอยกระทง เชื้อเชิญให้ท่านได้พิจารณาว่า สงครามครั้งไหนที่คู่ควรแก่การต่อสู้ และความโกรธใดที่สมควรแก่การปล่อยวาง การงาน ท่านคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในที่ทำงานวันนี้ เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับการจัดการกับภารกิจที่ยากที่สุด การนำเสนอโครงการที่ต้องใช้ความกล้า หรือการริเริ่มสิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่มีใครกล้าทำ อย่างไรก็ตาม ความใจร้อนของท่านอาจสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานช้ากว่า หรือมีวิธีการที่แตกต่างออกไป จงเรียนรู้ที่จะมอบหมายงานและไว้วางใจในทีมของท่าน พลังขับเคลื่อนของท่านสามารถเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ได้ หากมันถูกนำเสนอด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน การเงิน ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง คือมนต์สะกดจิตใจท่านในวันนี้ ซึ่งอาจนำไปสู่ผลกำไรก้อนใหญ่ หรือการขาดทุนที่เจ็บปวดได้เช่นกัน วันนี้เป็นวันสำหรับความเสี่ยงที่ผ่านการคำนวณมาแล้ว ไม่ใช่การพนันแบบสุ่มสี่สุ่มห้า หากต้องการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดที่สุด การตัดสินใจชำระหนี้สินที่ค้างคาใจให้หมดสิ้นไปในวันนี้ จะสร้างความรู้สึกทรงพลัง และเป็นอิสระให้แก่ท่านอย่างมาก ความรักสำหรับคนโสด ความตรงไปตรงมา และไลเดนชาฟของท่านมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างไม่น่าเชื่อ ท่านอาจเป็นฝ่ายเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่รวดเร็วและร้อนแรง แต่ต้องระวังอย่าแสดงออกมากจนทำให้อีกฝ่าย รู้สึกอึดอัดหรือตั้งตัวไม่ทัน สำหรับคนมีคู่ พลังแห่งไลเดนชาฟจะคุกรุ่นอยู่ตลอดทั้งวัน ซึ่งอาจแสดงออกได้ทั้งในรูปแบบของความรักที่ลึกซึ้งดูดดื่ม หรือการทะเลาะวิวาทที่รุนแรง พยายามนำพลังงานนี้ไปใช้ในกิจกรรมที่สร้างสรรค์ร่วมกัน เช่นการออกกำลังกายที่หนักหน่วง หรือกีฬาที่มีการแข่งขัน เพื่อเป็นการปลดปล่อยพลังงานอย่างสร้างสรรค์ ทางด้านจิตใจ ท่านอาจรู้สึกกระสับกระส่าย และโกรธง่ายเป็นพิเศษ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม การกระทำโดยไม่ไตร่ตรอง ความหุนหันพลันแล่นและอารมณ์ที่ร้อนดั่งไฟ สิ่งเหล่านี้อาจนำท่านไปสู่การเริ่มต้นความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น การพูดจาที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ หรือการทำลายสะพานความสัมพันธ์ที่อาจต้องใช้ในอนาคต คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน ก่อนจะส่งอีเมลสำคัญหรือก่อนจะโทรศัพท์เพื่อเจรจาในเรื่องที่ตึงเครียด ให้ลุกขึ้นจากโต๊ะไปเดินเล่นสัก10 นาที แล้วกลับมาอ่านทบทวนข้อความหรือประเด็นที่จะพูดอีกครั้ง ด้วยใจที่สงบลง ด้านการเงินสำหรับการลงทุนที่มีความเสี่ยง ให้กำหนดจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss ที่ชัดเจน และยึดถือตามนั้นอย่างเคร่งครัด เพื่อจำกัดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ด้านความรัก ตกลงกับคนรักเพื่อสร้างรหัสหยุดชั่วคราว หรือ safe word สำหรับใช้เมื่อการโต้เถียงเริ่มรุนแรงเกินไป เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดรหัสนี้ขึ้นมา ทั้งสองฝ่ายต้องหยุดและแยกย้ายไปสงบสติอารมณ์ก่อน จะกลับมาพูดคุยกันใหม่